สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับสวัสดีอาจารย์ทุกชมรมนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มาออกต่อนกนะครับพาพี่น้องมาต่อนกกับอาจารย์ลุงหลวง เดี๋ยวผมสิห้อยต้นนี้นะครับแล้วสิให้อาจารย์ลุงหลวงเข้าไปห้อยข้างในครับผม แต่ว่าอาจารย์ลุงหลวงมันนำทางกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตห้อยนกก็ได้ครับเด้อเป็นการบ่เสียเวลา มื้อนี้ผมเอาเป็นเจ้าเพชรสามโคกมานะครับเนาะ มีนกป่าขันอยู่ครับ ข้างในพุ่นน่ะนี่ครับหน้าตาเจ้าเพชรสามโคกนะครับเด้อ ได้เฉลยแล้วหนึ่งตัวครับผม เชื่องครับผม เชื่องหลายๆบ่เข้าพะเนียดจับเอา <laughs> สิขันมาอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิใส่ต้นมะขามเทศนี่แหละแล้วให้คุณลุงมันเข้าไปข้างใน แต่ว่าคุณลุงมันย่างเข้าไปก่อนแล้วล่ะข้างในพุ่นล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต แขวนเจ้าเพชรสามโคกหม้องนี้ก่อน สิขันให้บ่ตั้งแต่ติดเฉลยมามันเอาออกจักเทื่อ มายามบ่ายครับผมบ่รู้ว่าสิเป็นจังได สิมีนกบ่แต่ว่านกก็ขันอยู่ข้างในเป็นนกป่าขันข้างในอยู่ครับ ลุงลุง โอเคครับไปลุ้นไปติดตามกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิ แพนกล้องมาหาเจ้าเพชรสามโคกนะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นมันกันเบิ่งครับว่าสิเป็นจังได ก็เป็นว่าผมเอาเสือนกลงนะครับผม เหนียวครับผม บ่ยอมเขาร่วม เขาร่วมกับบ่สู่เขาร่วมนกอาจารย์ลุงหลวงอยู่ครับข้างในครับแต่ว่า กับบ่สู่นกผมไปมาหลายมื้อเลยครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะย้อนว่านกป่ามันบ่สู่ เอาลงกันครับพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วก็ไปนั่งต่อ
เขาไปแล้วก็ไปนั่งเฝ้านก ลุงหลวง
ตัวนี้ จะเป็นเรื่องอะไร
เอาลงกันครับพี่น้องบ่ไหวบ่คือแล้ว
ปากตัวติ่งตัว ตากัน
เจ้าเพชรสามโคกกับคันอยู่คันบ่หลายดอก โอ้ยบ่มาแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับผมกับอาจารย์ลุง เอาตัวนี้ลุง สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้แล้วลุงเนาะ เขาห่วมอยู่ เขาห่วมมุนหลายอยู่ครับแต่ผมบ่มาใกล้เลยของผม
นั่งเฝ้ากันอยู่หั้น
ขันเหียกขันเอิ่นอยู่
นกป่าบ่ปากบ่คำ
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือฝนตก ทุกมื้อว่ามันหน้าฝนครับผมเอ้ย บ้านนี่ตกแล้วนกป่าส่งเสียงลงเลยเด้นี่ผมบอกกับคุณลุง สองสาม มื้อก่อนนั่นก็
ไปหม้องใดคือกันเบิดนก
คือการเบิดมาเฝ้ากันซื่อๆ
ป่าเข้ามาก็บ่ขัน
บ่โตเนาะลุงเนาะ
บ่โต้เข้ามาก็มาจับอยู่ซื่อซื่อจับไปจับมาแล้วก็ บินหนีซ้ำ
เซียนอาจารย์ใหญ่ทางต่างจังหวัดเพิ่นนั่นมาได้เด้อล่ะ
โอ้ จังหวัดก็หนาว
เนาะ แม่นจังได
หน้านี้มันหน้าข้าวแต่ว่าอยู่ใน เมืองบ่มีข้าวให้กิน
ก่อนช่วงนั้นนั่นก็ช่วงหาวเนี่ยผมก็ออกผมก็ไหลมือละตัวสองตัวอยู่หลังๆมาตั้งแต่ฝนตกมานี่ นกปลาลงเลย โอเคครับสำหรับผมแล้วก็เจ้าเพชรสามโคกแล้วก็เจ้าบุญหลายแล้วก็คุณลุงหลวงก็สิลาพี่แล้วน้องไว้ซำนี้เอาไว้คลิปหน้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะเพราะว่านกมันบ่ขึ้นช่วงนี้เดี๋ยวนกขึ้นๆแล้วจังสิมาต่อนกให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึง ไปคุณลุงกลับเฮาสวัสดีครับสวัสดีครับ แม่นบ่ ก็สิมีเบิดแล้วเนาะ